เฮ้ยวัดวัดดูดูดูแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สมิง นี่ให้มันก็ขึ้นมาได้เลย
家里面呀，有把你的，不怕。
มันบอกว่างวดที่แล้ว
啊
ที่มาแล้วมันทำร้าย
啊
คืนนี้มันจะมาเอาชีวิต
啊
วัด
เอาคืน
ใช่คืนนี้มันจะมาเอาคืน
啊
วัดวัดระวัง
啊
เดี๋ยวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ตั้งสติไว้ตั้งสติไว้
啊啊！你来来，
เดี๋ยว
来吧。嗯啊啊啊
ที่กูดิ
啊
ไม่ต้องกลัววัดไม่ต้องกลัวไม่เป็นไร
啊！
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูดู
哎呀妈呀！
มันชี้มันชี้มันชี้เราด้วยวัดมันชี้พี่ใหญ่เลยพองวดที่แล้วพี่มามันทำร้ายพี่พี่ทำร้ายมันไปรู้ไหมมันไปแล้ว
啊你啊！
ดูท่าทางมันนะ ไปไปวัดไปไปลุกก่อน มันมันไม่เดี๋ยวดู เราจะคอยดูว่าถ้ามันมารอบหนึ่งเดี๋ยวเราจะจับดู สองคนมา เราจะแอบใช้วิชาบังตาแล้วก็
啊啊啊！啊！丢不来，还不？啊啊啊啊！嗯嗯啊啊
สมิง
啊
มาเหรอมา
啊啊
จับมันจับมันวัดจับมันจับมันจับมัน
啊
จับมันลงมันลงมัน ลงมัน
啊
ลงมา
啊啊！
เฮ้ย วัดกลับมา ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนทีทีนะ
ก็สวัสดีครับ สวัสดีผู้พี่ป้านาอาทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วัชพาหลอนครับผม วันนี้ผมก็ได้มานั่งห้างกับพี่เชนเป็นครั้งแรกครับผม ผมก็จะให้พี่เชนพูดเลยนะ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเชนคนลังข่าวนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาน้องวัดมานั่งห้างเสือสมิงฝั่งพม่านะครับที่ผมมางวดที่แล้วแล้วเจอสมิง ทำร้ายผมนะครับซึ่งผมลงไปตั้งกล้องแล้วสมิงตัวเนี้ย ดุร้ายมากนะครับพอที่มาเนี่ยครับพอป้าเขาแนะนำผมมาว่าให้มานั่งห้างที่นี่นะครับเพราะเป็นห้างของนายพรานดักยิงสัตว์นะครับพ่อเขาบอกว่า สมิงตัวเนี้ยบางทีนายพรานเจอลงมากินสัตว์บางทีก็สมิงทำร้ายชาวบ้านด้วยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็พาน้องวัดมาเป็นครั้งแรกนะครับอยากจะมานั่งห้างเสือสมิงกับผมนะครับ แต่สมิงฝั่งพม่าที่ผมจะมานั่งห้างเนี่ยสมิงตัวเนี้ยมีฤทธิ์เด็กมากเลยนะครับผมได้บอกตรงซึ่งวันนี้ผมก็ ได้เรียนวิชาอาคมจากอาจารย์หลายๆอาจารย์นะครับถ้าผมมาตัวคนเดียวนี่ ไม่มีวิชาอาคมนี่ผมก็คงไม่กล้ามานะครับซึ่งวันเนี้ย ผมพูดตรงๆนะถ้าผมเจอนะครับ ผมจะลงไปปราบสมิงกับน้องวัดเลยนะครับเพราะ
ใช่ครับผม
ผมดูคลิปน้องวัดแล้วก็ลงไปปราบสมิงหลายหลายคลิปนะครับเพราะ
ใช่
ถ้าเจอจริงๆเจอจังเหมือนที่ผมเจอนี่น้องวัดจะเอาตัวรอดได้ไม่ได้ก็แต่ยังไงผมต้องบอกพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับว่าผมก็มีวิชาอาคมมานิดหน่อยนะครับมีวิชาความรู้จากอาจารย์หลายๆอาจารย์ที่ผมได้ศึกษามาเรียนวิชามานะครับซึ่งยังไงถ้าผมเจอก็เดี๋ยวก็รู้กันนะครับถ้ายังไงถ้าไม่เสียเวลาก็อย่างนั้นเราไปกันเลยนะน้องวัด
ไป
ไปเลยครับ
ไปครับผม
ซึ่งตอนนี้ผมกับน้องวัดก็จะเดินไปบนห้างที่
นี่ครับผม
ป้าเขาแนะนำผมมานะวัด
ครับผม
ห้างอยู่ฝั่งนู้นนะพี่บอกตรงพอ
ครับ
ป้าเขาป้ากับลุงเขาแนะนำพี่มานะว่า
ครับ
ห้างเนี้ย เขามีนายพรานมาทำไว้เพื่อมาดักยิงสัตว์เพราะเป็นทางที่พี่ทางที่เราพี่จะพาไปเนี่ยมันเป็นทางเดินของสัตว์นะ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยเป็นทางเดินของสัตว์ลงมาหากินอาหารนะ และ
ครับพี่
และป้าเขาบอกว่ามันจะมีสมิงล่อมา มาทำร้ายสัตว์อยู่ เส้นทางนี้แหละ ที่พี่มางวดที่แล้วพี่เจอตรงนั้นนะ จริงตุ๊กแก
ตุ๊กแกทัก
พี่พี่ ครับ ผมมองตรงนะคืนนี้นะครับพี่พี่ เอฟ ซี คืนนี้เป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเลยนะครับเป็นบรรยากาศที่น่ากลัวมากครับเดี๋ยวผมจะปิดไฟให้พี่พี่ดู
นี่ครับผม ผมก็
นี่ครับ
พี่เชนก็
นี่ครับ
ได้เชิญผมมานะเดี๋ยวผมจะให้ดู พระจันทร์แดงนะทุกคน
นี่นะครับพระจันทร์เต็มดวงเลยนะครับ แค่ยังไงผมคิดว่า
นี่ นี่ครับทุกคน
คืนนี้นะครับ
พระจันทร์เต็มดวงอะสีแดงเวอร์เลย
วัด วัดเชื่อพี่ไหม
ว่าไงพี่
คืนนี้ เป็นคืนที่สมิงมีฤทธิ์เดชมากกว่าคืนไหนๆนะคืนนี้ พี่พยายามบอกวัดนะถ้าเป็นไปได้นะ
ได้พี่
ถ้าพี่ลงจากห้างวัดต้องลงมากับพี่ พอจะอยู่ห่างกับพี่นะเพราะสมิงตัวเนี้ยมันมีฤทธิ์เดชมากเลยเพราะคืนนี้นะครับพี่พี่
ได้ ได้
เอฟ ซี เป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเลยครับดูแลน่ากลัวมากนะครับเป็น คืนที่สมิงมีฤทธิ์เดชมากเลยนะครับ นี่
พี่ไม่ต้องกลัวพี่ผมก็ได้ แบบมีของวิชาติดตัวจากอาจารย์ดุงมาพี่
โอเคเพราะพี่ก็ได้เรียนวิชาจากอาจารย์หลายๆอาจารย์เพราะที่พี่ไม่ได้ลงคลิปเนี่ยพี่อยู่ฝั่งพม่าเพราะป้าเขาแนะนำไป
โอเคพี่
เรียนรู้วิชาคม พอป้าเขาบอกว่ามีวิชามีอาจารย์คนหนึ่งที่ สอนให้กับ เด็กชาวกะเหรี่ยงนะ
ใช่พี่
ว่าเออให้เรียนรู้วิชาติดตัวเพราะมีสมิงเยอะแถวฝั่งพม่า แล้วทำร้ายชาวบ้านเยอะด้วย
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จะพาไปดูบนห้างที่พี่จะไปนั่งไป
ไปคุณ
ไปนะครับ
พี่เชนก็
ขออนุญาตเปิดไฟฉายก่อนนะครับพี่พี่
ให้พี่เชน เดินนำทางผมไปเลยนะครับผม
นี่นะครับ เส้นทางที่ผมจะไปนี่นะครับ ข้างลำบากลงมานะครับเพราะนี่นะครับเป็นเป็นทางเดินของสัตว์ลงมากินหากิน
นี่
หญ้าเยอะนะครับพอสมิงที่ผมมางวดที่แล้วผมเจอแล้วอยู่ตรงนู้นนะครับ เรียกผมแล้วผมลงจากห้าง
มีห้างเก่าด้วย
เพื่อผมจะมาปราบนะครับ เพราะผมตัวคนเดียวอ่ะผมเอาไม่อยู่จริงๆนะครับเพราะสมิงตัวนี้มันมีฤทธิ์เดช มากเลยนะว่าพี่มา
ครับพี่
ที่พี่มานั่งครั้งแรกนะพี่ลงมาปราบนะพี่เอาไม่อยู่ไง มันมีฤทธิ์เดชมากเลย
คืนนี้
ก็คืนนี้พี่เลยพา วัดมาวัดก็อยากจะมาลองพิสูจน์กับพี่ใช่ไหม
ใช่คืนนี้เราต้องช่วยกัน
ใช่ครับเพราะน้องวัดก็ได้เรียนวิชาอาคมจากอาจารย์ดูมาหลายๆวิชานะครับซึ่งผมก็ได้เรียนจากอาจารย์ดูแต่ผมก็ไปเรียนเพิ่มจากอาจารย์ที่อยู่ฝั่งพม่านะครับเพราะป้ากับลุงเขาแนะนำผมมานะครับเพราะผมใช้เวลาเรียนวิชาผมก็ ค่อนข้างหลายวันนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ห้างที่ผมมานั่งก็นี่นะครับที่ป้าเขาแนะนำวัดห้างอยู่ฝั่งนู้นนะตามมาที่พี่จะมา
ได้พี่ ไป
นี่นะครับ พอ ห้างเนี่ยพี่เขาทำให้มิดชิดนะเพราะอะไรรู้ไหมวัด
เฮ้ย
เพราะมันเป็นทางเดินของสัตว์ไงพอนายพรานก็จะรอยิงดักสัตว์เพราะมันจะทำสร้างให้มิดมิดชิดหน่อย
อ๋อ อ๋อนี่ครับทุกคนนี่ กิ่งไม้เยอะมากนี่มิดเลย
กิ่งไม้เยอะเพราะเราจะไม่ให้สัตว์เห็นเราไง
อ๋อใช่เนี่ย
เดี๋ยวผมกับน้องวัดก็จะขึ้นห้างนะครับ
นี่ครับทุกคน นี่บนห้างอยู่เนี่ย
แต่ผม มีเซอร์ไพรส์คืนนี้นะครับผมกับน้องวัดจะตั้งกล้องไว้ข้างล่างนะครับและผมกับน้องวัดก็จะขึ้นไปบนห้างซุ่มดูสมิงนะครับว่าจะมาไม่มานะครับ
ใช่
ถ้าลงมาปุ๊บอะผมจะดูพฤติกรรมมันนะครับว่าคืนนี้มันมีวิชาอาคมมีฤทธิ์เด็ดมากขนาดไหนก็ต้องดูกันไปนะวัดนะ
ได้พี่
อย่างนั้นเราตั้งกล้องไว้ตรงนี้ดีกว่า
ใช่
โอเค
ผมก็จะขอตั้งกล้องนะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนห้างไปซุ่มดูสมิงนะครับ
โอเค
นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวตั้งกล้องกับน้องวัดไปแต่นี้นะครับต้องขอโทษพี่ซีด้วยนะครับแต่กล้องสั่น พอขึ้นไปบนห้างมันจะเป็นห้างที่มิดชิดมีใบมู่ไม้เยอะด้วยนะครับ
ตรงไหน stop ก่อนละ
ตอนนี้นะครับผมกับน้องวัดก็จะขึ้นไปบนห้างแล้วนะครับต้อง
ใช่พี่
ผมบอกตรงๆนะว่าคืนนี้ผมจะตั้งกล้องไว้ข้างล่างเพื่อดูพฤติกรรมของสมิงนะครับ
ใช่
ถ้ายังไงถ้าผมเราเจอสมิงปุ๊บเราค่อยว่ากันอีกทีนึงนะเดี๋ยวเราขึ้นบนห้างก่อนดีกว่า
ได้พี่ โอเค
ก่อนที่มันจะมืดมากกว่านี้เพราะตอนนี้เวลาก็สี่ทุ่มกว่าแล้วเกือบจะห้าทุ่มแล้วไปเราขึ้นบนห้างก่อน
ไป ขึ้นบน
ตอนนี้นะครับ
ผมก็ขออนุญาตขึ้นบนห้างก่อนครับผม
เรา ใช่ครับผมกับวัดจะขึ้นบนห้างก่อนนะครับพี่พี่ไปขึ้น
呃，啊，ดูไปเลยเออ啊啊啊啊啊啊！干嘛？ดูไปเลย啊啊啊啊！
อนุวัฒน์ เมื่อกี้เจอไหมสมิงมา
เจอพี่
อืมมันมีฤทธิ์เดชมากเลยมันมาท้าทายเรา เดี๋ยวดูพฤติกรรมมันรอบนี้ถ้ามันมานะ
โอเคพี่
เดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีนะ
ได้
พอเราเรียนวิชาอาคมมาเดี๋ยวเราลงไปปราบเลย
ได้
ดูดูดูว่ามันจะมาหรือเปล่า มันมาแบบดุร้ายมากเลยเพราะงวดที่แล้วพี่มานะ
ได้
พอพี่ใช้ พี่เอาใบไม้แล้วเป่ากระทาผมเพียงใส่มันบาดเจ็บแต่วันนี้มันดูแล้วมันน่าจะ
ให้ดีอะ
ให้ดีแล้วมันจะกลับมาเล่นงานพี่อะดิ พอชาวบ้าน ไอ้เทาะ เฮ้ยวัดวัดดูดูดูมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
啊
สมิง
啊！
นี่ให้มันก็ขึ้นมาได้เลย
家人你们呀，有把你的，
เฮ้ย
不怕。
เฮ้ย
เฮ้ย
มันบอกว่างวดที่แล้ว
啊
พี่มาแล้วมันทำอะไร
啊
คืนนี้มันจะมาเอาชีวิต
啊
นี่มันจะเอาคืน
กวัด ใช่คืนนี้มันจะมาเอาคืน วัดวัดระวัง
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวตั้งสติไว้ตั้งสติไว้
啊啊！
เดี๋ยว ที่กูดู ไม่ต้องกลัววัดไม่ต้องกลัวไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดู มันชี้มันชี้มันชี้เราด้วยวัดมันชี้พี่ใหญ่เลยเพราะงวดที่แล้วพี่มามันทำร้ายพี่พี่ทำร้ายมันไปลงไปมันไปแล้ว ดูท่าทางมันนะ ดูดิ เป็นไรบ้าง
ลงมาพี่ลงมา
ดูดูเดี๋ยวแล้วมาแอบแล้วพี่จะใช้คาถาอาคมบังตามันเราจะหลบหลังต้นไม้
เฮ้ยพี่
เดี๋ยวพี่ต้องคาถาก่อนนะเดี๋ยวพี่ใช้วิชาอาคมมัน
เฮ้ยพี่
ไปไปวัดไปไปลบก่อน
ไป เอาพี่ไป
มันมันไม่เดี๋ยวดู เราจะคอยดูว่าถ้ามันมารอบหนึ่งเดี๋ยวเราจะจับดู สองคนเลยมา เราจะแอบก่อนใช้วิชาบังตาแล้วก็
ไม่แอบ
ไป สมิง มาเหรอมา จับมันจับมันวัดจับมันจับมันจับมัน จับมันลงมันลงมัน ลงมัน ลงมา เฮ้ย วัดกลับมา ไปถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนพี่พี่ครับเมื่อกี้ผมกับน้องวัดจับจะได้เลยครับมันมีแรงมากเลยวัดเป็นไรปะ
ใช่ ไม่เป็นพี่
มีแรงมากเลยก็บอกแล้วคืนนี้เป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงมันมีฤทธิ์เด็ดมาก
ใช่ เอาไงดีพี่ แรงมันเยอะมาก
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวให้มันออกมาเดี๋ยวพี่จะจับเลย
เดี๋ยวพี่
มามามา
เอาไปแอบก่อน
นี่นี่ให้หมด ประมาณสักโก้โก้ เออที่พอนะ จับมันวัดจับมันจับมันจับจับจับมัน ไปวัด วัดเอ้ย โอ้โห นี่ วัดเป็นไรเปล่าน้องวัดไหนดู ตอนนี้นะครับน้องวัดก็บาดเจ็บผมก็บาดเจ็บทุกคน ตอนนี้น้องวัดเป็นไรไหม พี่บอกแล้วว่ามันมีฤทธิ์เดชมาก
โอเคพี่
นั่ง ไหวไหมเนี่ยไม่ไหวเราก็ต้องถอยก่อน เพราะสมิงตัวนี้พี่บอกแล้วว่ามันมีฤทธิ์เดชมากเพราะมันเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงด้วย ตอนนี้นะครับพี่พี เอฟ ซี ทุกคนครับน้องวัดกับผมก็ได้รับบาดเจ็บมากผมกล่าวว่าจะตะคุบใส่เลยนะครับมีแรงมากเลยนะครับ ไปน้องวัด ถ้ายังไงพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมกับน้องวัดจะถอยกลับก่อนนะครับ ผมกับน้องวัดจะไปรักษาที่บ้านป้าก่อนนะครับพอตอนนี้ผมก็ได้รับบาดเจ็บตอนนี้ ผมบอกตรงผมเอาไม่อยู่จริงๆนะครับกับน้องวัดขนาดผมเรียนวิชามามันมีแรงมากเลยครับพี่พี เอฟ ซี วัดเอาไงถอยก่อนนะเรากลับไปรักษาที่บ้านป้ากันนะ
ถอยก่อนพี่
ลุงแกดีกว่าดีกว่า
โอเคพี่
ไปถ้ายังไงถ้าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมกับน้องวัดเพื่อจะได้ทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับไปวัด
ไปพี่
นี่เหรอพี่
ไปพี่ไป
ไป